สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่ สวนยางเขานะครับนี่คือแปลงที่เขาตัดแล้วเลย 2-3 มือนะครับเนาะ ทั้งหมดเป็นนะครับ เหลือนี้เดียวบันยาว นี่ครับหลังจากการตัดได้ประมาณ 3 มือครับ นี่ครับเขาก็จะปล่อยน้ำลง ปล่อยน้ำลงนะครับเนาะนี่ครับเขาก็จะปล่อยน้ำลงมาพอหลังจากตัดแล้วมันก็จะแทงหยอดอ่อนๆเห็นบ่อย หยอดอ่อนขึ้นมาเราจะปล่อยน้ำลงครับนี่ครับการแทงหยอดอ่อน มันแทงแบบนี้เขาจะปล่อยน้ำลงนะครับ นี่ครับ ชัดเลย นี่ครับ หลังการตัดได้3 มือครับ2 มือ 3 มือครับ มันก็จะแทงหยอดอ่อนเสียขึ้นมาเขากับ แล้วค่อยปล่อยน้ำลงครับเขาก็ปล่อยน้ำลงในลักษณะนี้ครับ แล้วจังใส่ปุ๋ย นี่ครับ แล้วก็รอปีประมาณ2 อาทิตย์มันจะสิยาวพอได้ตัด2 อาทิตย์กว่าๆนะครับ นี่ครับเห็นบ่ มันจะแทงอ่อนๆแบบขึ้นมานะครับ พอมันแทงแบบมาเป็นเขาก็ต้องปล่อยน้ำลง2 มือครับ2 มือ 3 มือครับเดี๋ยวเร็วเด้ <laughs> นี่ครับประมาณนี้ หรือบางคนเขาก็ใส่แบบให้น้ำยาแบบใส่สปริงเกอร์อะไรครับแต่ว่า อยู่นี่ให้แบบปล่อยครับปล่อยลงเลยครับผม ปล่อยจากไอ้ เทลงมาเลยครับน้ำไหลนองไปเลยประมาณนี้ นี่ครับผม ส่วนตรงนี้นะครับ นี่เป็นหญ้าที่ลงแปลงได้ประมาณ23 มือครับผมประมาณ3 อาทิตย์แล้วครับ มันก็สีหญ้าประมาณนี้นะครับ ครับ ถือว่ายาวเร็วแล้วเนี่ย3 อาทิตย์ไอ้23 มือครับผม เดี๋ยว <coughs> มาอัปเดตเบิ่งครับเขาจะเขียนว่า ลงแปลงได้ ประมาณ3 อาทิตย์มันยาวส่ำไหนครับ นี่ครับมันอยู่ประมาณนี้แหละครับ เขาก็สิตัด แล้วมันก็จะแพร่ ออกเป็นเท่าโตหนาขึ้นไปเรื่อยครับ นี่ครับ บ่จำเป็นต้องห้อยหนาเลยนะครับเด้อ การในน้ำเขาก็ปล่อยน้ำลงคือกันนะแบบนี้นะ ปล่อยลงเลยนี่ครับ ที่เป็นสันครับมาอัปเดตให้ พี่น้องได้เบิ่งว่า หญ้า23 มื้อหลังการลงแปลง มันยาวเดี๋ยวประมาณนี้ครับ23 24 มื้อนะครับบ่เกินนี้นะครับ ครับ ใหญ่เร็วครับ ถ้ามันติดแล้วบ่ต้องห่วงครับบ่ต้องบ่ย้านว่ามันจะตายครับ ทนแน่นอนครับ ปลูกหญ้าหน้าแล้ง